ไปละเอียดมันแต่เก่าแม่น
เอาบรรยากาศของบุญบั้งไฟ
ข้าวบุญหลายมือเพื่อเพื่อ
ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บ้านหนองยางห้วยสะแบก อำเภอเลิงนกทา จังหวัด
เต็งเบิกฟ้าเจ๊ฝันสั่งลุยจุดตั้งสุดท้ายร่างสุดท้ายร่างฐานงานบุญประเพณี
ยโสธร เป็นงานประจำปี มีจัดแข่งบั้งไฟ ผู้ใดชนะ
บ้านหนองย่างหัวสะเบีย
บั้งไฟขึ้นสูงที่สุดเฮ็ดเวลาได้โดนที่สุด
ตำบลโคกสำราญ
ได้รับรางวัล
กำนันแอ
เป็นโล่และก็เงินรางวัลหนึ่งแสนบาท ก็มีพี่น้องประชาชนหลายๆพื้นที่เข้ามาเบิ่งกัน
กับเรียนครอบครัวผู้อยู่เบื้องหลังของเฮา
สรุปแล้วคนที่ได้รับรางวัลก็คือค่ายแอดเทวดาพี่น้อง ส่วนบรรยากาศสิสนุกสนานหรือเป็นจั่งใดมารับชมไปนำกันได้เลยนะครับ
ฝาสาดฟ้า ไปฟ้า ไปของช้าง เออฝาหมุนตะตองเลยนะครับ การเดินทางในจังหวะแรกเนียบมากๆ ติดตามตอนต่อไป หมู มันพาไป มันพาไป ก็เลยไป ตายแล้วฟ้าศาสตร์เอ้ยมัดกำผมตัวนี้ผมว่ากำหลายได้หลายผมว่า เออ โยกออกเบียนออกลากไปลากไป พอสู่ข้อโจ นี่ละบอกว่าได้เพิ่มอีกฝาศาสตร์บอกว่าโจ้ขึ้นดีละ หัวไฟ มันก็แย่งทั้งคืนไปเนาะปราสาทเลย เออว่างแล้วล่ะ เปิดหน่อยๆแล้วก็ว่างเลยนะครับ เอาเราเราเหยียดนิดหนึ่งพี่น้องคุยกันถ่ากันข้าว เอาขอบคุณทั้งทีมสร้างองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสำราญนะครับนำนครเครื่องใน เอาร่วมจุดผู้ในถวาย เลขหมายปลายทางกายี่สิบห้าสิบ นี่ละอยู่หลังควันเก่านี่ละในกล่องเนี้ยลางๆอยู่ เออนี่พี่น้องวางหางเราเบาเลยนะครับ โอ้ย ป่าเอ่ย ใส่หัวบนโยกตัววันควันติดมา ทำตาง ข้ามหัวเขาบ่นี่ โยกเบาๆวนเบาๆแน่นอนของเขาในจังหวะนี้ ร้อยหกสิบผ่าน เอาลงพวกไรพี่ไก่น้องครับบอกไฟบางดีครับบอกพี่บอกน้อง ดีใจนำพวกเขาถือละเสียใจนำพวกเขาบ่ถือเพราะเป็นทั้งนะครับเรื่องการรุ่นการไทยพี่น้อง ประเพณีเมื่อแรก
ผ่าน
ร้อยแปดสิบผ่าน
ผ่านผ่านผ่าน ผ่าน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  เออ อืม
ไอ้กรุงฟังเก่านี่นะ สองร้อยผ่าน ลงพักไกลเลยพี่น้อง ได้เห็นกันทุกคนนะครับ เทพสมพรออกมาแล้วนะครับตบใจด้วยเก่งเบิกฟ้าพี่น้องกะฟังเวลาจากเวลาไปนั่น เบามาอยู่เบามาอยู่ สองร้อยสามสิบผ่าน